บุญอันใหญ่หลวง หนึ่งนะ ใช่ค่ะ มีไหมคะ
เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันว่าเพลงอะไร
โอ้เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไร
ข้าพเจ้า ร้อยตรีธารา นิโกรธา รองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าศูนย์สอง ในนามของกองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าศูนย์สอง คณะกรรมการสถานศึกษาของสมเด็จพระนางเจ้าเป็นกิจกรรมกระทำความดีถวายแด่พระองค์
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวรเชษฐ์ พรหมโอภาส นายอำเภอรือเสาะ พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน คณะ ความเขียนน้อยใหญ่โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอรือเสาะ
จะมีอะไร โอ้ ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงข้าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนม อ้อมแขน กลีบดาว สีบัวขาวเหมือนสีน้ำนมแม่นั้น น้ำนมน้ำทิพย์ที่แม่ให้ดื่ม สายเลือดแม่ ให้กายเรา อาหารของความอาทรแม่ทำตัว สอน สอน กับเรา ดังๆให้กับ เป็นรายการประกวดระบายสี ประดิษฐ์ ค่ะในรายการต่อ
นะครับต่อไปนะครับก็อ้อมกอดได้กราบเท้าแม่หอมแก้มแม่บอกความรักกับคุณแม่ของท่านนะครับ เราก่อนนะครับ ถ้าลูกประสิทธิ์การศึกษา นะ ลูกๆบางคน อ่าไปพากับแอนนาพุ่งมา อ่าลูกลงเลย อ่า
นะคะ กลับนะคะร่วมรับประทาน
ภาพด้านนอกนะครับ
ผู้ปกครองนักเรียนเชิญ
แม่ท่าน
ต่อรวดเร็วเลยนะคะปสอง
อ่าประกอบ